ตอนนี้พี่รัฐเขากำลัง นำพลาสติก ดับใส่รถพ่วงนะคะ เพื่อที่จะทุกกลับไป ยังบ้านพี่รัฐเขา วันนี้พี่เขามา ค่ำนิดนึง รถพ่วงคันนิดเดียวแต่ก็สามารถพาทุกของได้เยอะ แล้วก็หมดเรียบร้อยด้วย นี่ของก็ยังมี เท่านี้ ที่จะต้องสามารถขึ้นรถ นี่นะคะรถ คันนิดเดียวรถพ่วง มีรถพ่วงก็เหมือนมีรถกระบะนะคะ อันนี้ก็เหลือของอยู่หน่อยนึง ก็คือหมด พี่เขากำลัง ผูกเชือก เพื่อที่จะ รัดกุม ของที่เหลือขึ้นรถนะคะ คือถ้าถามว่าเก็บได้เยอะใช้เวลา เท่าไหร่ นี่ ขึ้นมาทำงานกับน้าสาวได้สี่เดือนก็จะเก็บได้ประมาณนี้ค่ะ สมวันละนิดละหน่อย ใครว่าไม่มีค่านะคะ ค่าสำหรับหนูคือ ทุกอย่างมีค่าหมด ถึงแม้ว่าจะเป็นของที่แบบว่าใช้แล้วถึงมันจะสกปรก